ตามตำนานที่เล่าขานในภายหลัง กลางสวนดอกท้อของเตียวหุย สามชายยืนต่อหน้ากัน หนึ่งคือชายขายเสื่อและรองเท้า หนึ่งคือชายค้าผ้า อีกหนึ่งคือชายผู้มีสายเลือดแห่งราชสกุลฮั่น แต่คืนนี้พวกเขาจะกลายเป็นพี่น้องร่วมสาบาน ภายใต้ฟ้าเดียวกันไม่มีวันหักหลัง เล่าปี่ผู้มุ่งหวังจะกอบกู้แผ่นดิน กวนอูผู้มีศรัทธาในคุณธรรม เตียวหุยผู้มีใจกล้าและซื่อสัตย์ดังเหล็ก ทั้งสามพบกันโดยบังเอิญแต่กลับเห็นไฟในหัวใจเดียวกัน เตียวหุยเป็นคนเริ่มพูดก่อน หากใจเราตรงกันทำไมไม่สาบานเป็นพี่น้องเสียเลยเล่า คืนนั้นท่ามกลางแสงจันทร์พวกเขาจุดธูปสาบานต่อฟ้าและดินใต้ต้นท้อว่าจะร่วมเป็นพี่น้อง ไม่ขอเกิดวันเดียวเดือนเดียวปีเดียว แต่ขอให้ตายในวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวศรัทธานี้ไม่ได้เกิดจากผลประโยชน์ แต่เกิดจากความเชื่อในคุณธรรมเดียวกัน พันธมิตรที่ยั่งยืนไม่ได้เริ่มจากผลตอบแทน แต่เริ่มจากศรัทธาในคุณค่าร่วมกัน เตียวหุยเข้าใจว่าหากจะร่วมรบร่วมตาย ต้องร่วมหัวใจก่อน นี่คือกลศึกของคนจริงสร้างพลังจากใจไม่ใช่สัญญา มิตรภาพที่สร้างจากผลประโยชน์จบลงเมื่อผลหมด แต่มิตรภาพที่เกิดจากศรัทธาจะอยู่ยาวจนกว่าชีวิตจะดับจำไว้ มิตรแท้ไม่ต้องมีเหตุผลแค่มีศรัทธาก็เพียงพอ